บอกแล้วว่า เธอคนนี้มันน่าไม่เคยสำนึกในความผิดของตัวเองแม้แต่นาทีเดียว เล่นบทผู้ถูกกระทำจนสังคมเริ่มตาสว่างมากขึ้น ทุกอย่างล้วนมาจากตัวเองทั้งนั้น การกระทำวันนี้ก็เช่นกันทำให้รู้แล้วว่า เธอสร้างภาพมาโดยตลอด เรียกร้องความเห็นอกเห็นใจ จาก เอฟ ซี กินหญ้า เอฟ ซี ทิชชู่เปียกของเธอ บอกว่าตัวเองนั้น ถูกอดีตผัว ใส่ร้าย ถูกติ่งอดีตผัว ใส่ร้าย แต่ไม่เคยมองเห็นความผิดของตัวเอง ว่าตัวเองทำอะไรไว้บ้าง แต่กลับมาโบยโยนความผิดให้คนอื่น และตัวเองกลายเป็นผู้ถูกกระทำ วันนี้ผู้ใหม่เป็นไข้ลิเกเอวีเป็นไข้รีบพาไปโรงพยาบาล ส่วนลูกตัวเองแท้ๆ หายใจแทบไม่ออก รอเป็นปีกว่าจะได้รับการรักษา จนไปอยู่กับพ่อ พ่อสังเกตอาการลูก พ่อพูด พ่อพาลูกไปตรวจ ถึงดิ้นรนพาลูกไปรักษา เพื่อเอาหน้า และบอกกับ เอฟ ซี ว่าปรึกษาหมอมาตลอด แต่ไม่เคยโพสต์ลงเฟซ ไม่เคยอยากให้ชาวโลกรับรู้ แบบนี้ก็ได้หรอ ทั้งที่ตัวเองไม่เคยสนใจ ไม่เคยใส่ใจ ว่าลูกนอนหายใจไม่ออกมาเป็นปี เพิ่งจะได้รักษาตอนที่พ่อพาลูกไปอยู่ด้วย และสังเกตอาการลูก พาลูกไปหาหมอ ถึงรู้สาเหตุ แต่นางคนนี้ก็ยังรับบทผู้ถูกกระทำเหมือนเดิม บอกว่าดูแลมาตลอด แต่ไม่โพสต์ลงเฟซ แต่ทีผู้ใหม่ป่วยแค่วันเดียว รีบพาไปนั่ง กอดกัน รอหมอที่โรงพยาบาล บอกว่าผู้ใหม่ร้อนๆหนาวๆเป็นไข้สูง แล้วอย่างมีหน้าเอาไปดูแลลูกไปส่งลูกที่โรงเรียนถ่ายคอนเทนต์อีก เนี่ยแหละนะ เขาเรียกว่า ชอบเลขสี่จริงๆ เอาลูกไว้เป็นเครื่องมือเพื่อต่อรองอดีตผัว แต่ตัวเองอยู่กับผู้ใหม่ชำไม่มีสมองคิดได้แค่นี้แหละ อันนี้จริง หลักลูกแบบไหน แค่จะเอาชนะการยึดครอง ไม่ถือว่าชัยชนะนะ เธอต้องทำดี ดูแลดีกว่าพ่อเขา ลูกมีสุขภาพที่ดี ดีทั้ง ไอ คิว และ อี คิว แบบนี้เขาเรียกว่าการเอาชนะต่างหาก เอาชนะเพื่อให้ลูกได้สิ่งที่ดีที่สุด ไม่ใช่เอาชนะ เพราะความอยากในตัวเอง แล้วจะบอกว่าไม่มีแม่คนไหนไม่รักลูก อันนี้จริง แต่การ take action มันไม่ใช่ ช้าปล่อยยาว ลูกสาวได้ผ่าตัดเนี่ยเป็นเพราะแรงกระแทกของคนเป็นพ่อ โคตรใส่ใจเลยละเอียดอ่อนมากรู้ทางรู้ว่าตัวเองไม่สบาย ยังไปคุกคีกับเด็กๆเดี๋ยวน้องก็ติดไข้ไปด้วย สร้างภาพจนลืมอะไรไปหรือเปล่าคุณต้องมีความรับผิดชอบให้มากกว่านี้ เกิดเป็นแม่หมามันยังรักลูกของมันเลยแต่คุณเป็นแม่คนแท้ๆ วันๆนั่งแต่สร้างภาพรับบทผู้ถูกกระทำอยู่นั่น พอโดนวิพากษ์วิจารณ์ก็รับไม่ได้ ยิ่งวิพากษ์วิจารณ์ผู้ใหม่ของนางนางยิ่งออกมาปกป้องทันควัน ไม่มีปล่อยให้ใคร มาแตะผู้ใหม่ได้เลย รักมากห่วงมากทำไมไม่รีบแต่งงานกันไปเลยล่ะ จะได้ลงเอยจดทะเบียนสมรสอยู่ด้วยกันจะได้แบ่งทรัพย์สินกันอยากเห็นถึงตอนจบจริงๆ ไม่มีอะไร ที่จะไม่ว่าเนาะ ลูกเขาเขาพาไปตามหมอนัด พระเอกเป็นไข้ตัวร้อน ก็คือหนังก็ต้องรีบแหละ แต่มันรีบกว่าลูกไงคนสังคมเขาเห็นเขาเลยรับไม่ได้ ถ้าเป็นเราวันนี้คือลูกคนเล็กไปโรงเรียนวันแรก ใจเราจะจดจ่อและพะวงกับลูกมากๆและตั้งหน้าตั้งตารอเวลาที่จะไปรับลูกกลับจากโรงเรียน คงไม่มีเวลา มานั่งเฝ้าผู้ชายคนไหนไปโรงพยาบาลหรอกนะ ฉันจดจ่อกับการไปโรงเรียนของลูกวันแรก จริงๆนะ ถ้าคนมันมีจิตวิญญาณของความเป็นแม่สูง ไม่ว่างานเยอะทางทางที่มีคนเลี้ยงคนขับรถเป็นขโยง อย่างไม่คิดจะพาไปหาหมอเลย แล้วมาอ้างว่าพาไปหาหมอไปปรึกษาหมออยู่ มีหลักฐาน พอถามหาหลักฐานก็เงียบไป ก็มันไม่ได้รักลูกจริงๆถ้ารักลูกจริงๆแค่ความรู้สึกลูก สองคนมากกว่านี้ ไม่ใช่ไปเฝ้าแต่ผู้ชาย ทำเป็นจงเป็นจิ้นเห็นและสงสารเด็กมาก ขนาดโรงพยาบาลอย่างนั่งนั่งลูบๆคำคำเขาอยู่นั่นแหละ โอ้ยห่างกันสักวินาทีก็ได้ ถ้าจะนั่งลูบคำกันขนาดนี้ ก็เข้าห้องไปทำกันสองคน ไม่ต้องออกมาในที่สาธารณะแบบนี้ก็ได้ค่ะ เนี่ยแหละนะผู้ใหม่อะไรก็ดี ผู้ใหม่ทำเสียงแข็งหน่อยสมัยยังไม่ได้ลดอยากได้อะไรทำให้เองเลย พอหันมาทางลูก รีบเรียกป้าตลอดเลยค่ะ เรียกให้ป้ามาดูแบบนั้นแบบนี้ แต่ผู้ใหม่เนี่ยทำให้หมด ผู้ชายสำคัญกว่าลูก คำพูดรักลูก แต่การกระทำสวนทาง ที่จริงก็รักลูกมากแหละ แต่มีสามีใหม่ เลยเอาใจสามีใหม่ก่อน สมัยก่อนเราชอบแพรวพราวมาก เพราะเสียงร้องที่คีย์สูงมาก ร้องลำ ตอนนี้ไม่ชอบเลย ไม่อยากดู ไม่อยากเห็นด้วยซ้ำ เปิดเจอเนี่ย เลื่อนผ่านเลยนะ เพราะอะไรนั่นหรอ ก็เพราะศีลข้อสามยังรักษาไม่ได้เลย บอกเลยว่ามันน่าจริงๆ โคตรสงสารผู้ใหญ่บ้านเลยนะ เขารักลูกมาก ส่งเสียเลี้ยงดูทุกอย่าง น่าจะให้เกียรติเขาบ้าง เรื่องอื่นไม่ว่า เรื่องลูกนี่สุดยอด คงอยากเอาชนะมาก เลยทำใส่เพื่อความสะใจ นางคิดจริงๆเหรอว่าคนอื่นเขาจะรักลูกเรามากกว่าพ่อเขา การมีความสัมพันธ์อันดีกับพ่อของลูก อย่างน้อยมันก็เป็นผลดีกับตัวของลูกนางเอง เมื่อเขาโตขึ้นลดทิฐิลงบ้างเถอะ คนเราแก่ลงทุกวัน ทำอะไรควรคิดบ้าง จะได้ไม่นั่งเสียใจทีหลัง แบบทุกวันนี้ สร้างภาพให้ดูน่าเชื่อถือ แต่เบื้องหลังเต็มไปด้วยการโกหกตอแหล หลอกใช้ และเหยียบคนอื่นเพื่อประโยชน์ของตัวเอง มาคือสอดอของนางเบี้ยวที่แท้จริง ใดๆ นะ ฉันขอยืนยันว่าอย่างไงผู้ใหญ่บ้าน ก็เลี้ยงลูกได้ดีกว่านางแน่นอน หลายเพจก็ออกมาขอโทษผู้ใหญ่บ้านแล้ว สังคมส่วนใหญ่เขากินข้าวไง ไม่ได้กินหญ้าเหมือน เอฟ ซี แก่ๆที่โง่ดักดานไปอิงกับการแคะขี้หูขี้ตาบนเวที ภูมิใจจังเลยนะ หาพ่อเลี้ยงให้ลูก สังคมสมัยนี้อย่าดูแต่หน้าตา อย่าคิดว่าเขารักลูกตัวเอง ไม่เห็นหรอ มันบอกมันเป็นอารมณ์ร้อน แล้วมันจะไม่รำคาญเด็กหรอ เขายังวัยรุ่น ถ้าเกิดอยู่กันจริงๆ แค่ระยะเวลาหนึ่งปีเนี่ยนะไวเกินไป สังคมสาปทุกวัน อย่ามั่นหน้าสุดๆ